สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ จะเป็น EP ที่ 372 แล้วนะคะ วันนี้ก็มีในพระเครื่องนะคะมาให้รับชมหลายรายการเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็โทรมาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 2241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับพี่ลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ EMS นะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะไปรับชมพระรายการที่ 1 กันได้เลยนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 2 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 2 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 3 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 3 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 4 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 4 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 5 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 5 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 6 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่6นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่7นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่7นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่8นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่8นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่9นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่9นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่10นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่10นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่11นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่11นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่12นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่12นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่13นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่13นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่14นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่14นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่15นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่15นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่16นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่16นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่17นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่17นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่18นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่18นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่19นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่19นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่20นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่20นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่21นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่21นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่22นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่22นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่23นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่23นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่24นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่24นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่25นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่25นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่26นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่26นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่27นะจ๊ะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่27นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่28นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่28นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่29นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่29นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่30นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่30นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่31นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่31นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่32นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่32นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่33นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่33นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่34นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่34นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่35นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่35นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่36นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่36นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่37นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่37นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่38นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่38นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่39นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่39นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่40นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่40นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่41นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่41นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่42นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่42นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่43นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่43นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่44นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 44 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 45 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 45 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 46 นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 46 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 47 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 47 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 48 นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 48 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 49 นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 49 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 50 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 50 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 51 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 51 นะคะ โอเคนะคะก็รับชมพระทุกรายการแล้วนะจ๊ะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็โทรมาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 2241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับพี่ลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ EMS นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะจ๊ะ ฝากขอบคุณนะคะ ลูกค้าที่อุดหนุนนะคะ ติดตามช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะจ๊ะ ขอจบ EP ที่ 372 จ้า